สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับครับเพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มารีวิวนะครับเซตนอนนานะครับ พร้อมใช้ L สามเก้าเก้าแปด นะครับเซตนี้นะครับประกอบไปด้วยกล้อง สอง ตัวนะครับ ก็คือกล้องตัวนี้นะครับกล้อง สอง ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ก้มเงยได้ เก้าสิบ องศา หมุนได้ สามร้อยห้าสิบห้า องศานะครับ ดูย้อนหลังได้ สิบสี่ วัน ดูกลางคืนได้มีอินฟราเรดในตัวนะครับ นี่ครับ เห็นไหม มันจะมีแดงๆขึ้นนะครับ ถ้าเป็นอินฟราเรดนะครับ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ แจ้งผ่านมือถือเรานะครับ หรือว่าเป็นข้อความ หรือว่าจะแคปหน้าจอให้เรานะครับ อัตโนมัติในยามที่คนมีเดินผ่านหน้ากล้องอะไรเงี้ยนะครับ ในชุดนี้นะครับ มีกล้องสองตัวนะครับ ในเรื่องของสายไฟนะครับ การเดินเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของท่อย่นนะครับ ด้านหลังเจาะออกนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีกสายอีกสายหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีซิลิโคนมา ป้องกันไม่ให้น้ำเข้านะครับ นี่ครับ ก็ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะมีสายไฟนะครับ แถมไปให้ประมาณ ห้าเมตรนะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเอาไปเสียบไฟได้ที่ตรงไหนนะครับ นี่คือผม ทำแบบให้ดูแบบสดๆเลยนะครับนี่ นะครับ คือสายไฟตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะได้ยาวขนาดไหนนะครับ ลูกค้าสามารถบอกได้เลยนะครับ ว่าต้องต้องการความยาวขนาดไหนนะครับ แต่ว่าในเซตผมแถมไปให้แค่ห้าเมตรนะครับ ห้า ห้าถึงสิบ เมตรนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับ ยาวมานี่แล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับ ระบบไฟทำงานนะครับ อ่าโอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ระบบการกระจายสัญญาณนะครับ ระบบการกระจายสัญญาณเนี่ยนะครับ เราใช้เป็นอ่าเราเตอร์ แอล ที อี นะครับ สี่ จี นะครับ ไซส์ เอ็ม สามสี่เก้าแปด นะครับ ตัวนี้เป็นเราเตอร์ที่สามารถนะครับรองรับได้ สามสิบสอง user นะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดได้ สามร้อยทับสามร้อย เมกะบิต per sec นะครับ แต่ว่าในเซตนี้นะครับ ผมจะแถมความเร็วไปให้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับ บวกลบไม่เกิน ไม่เกิน อ่าห้าสิบนะครับอ่ะแล้วแต่พื้นที่ที่ลูกค้าอยู่นะครับ แล้วก็ซิมนี้เป็นซิมทูนะครับ ถ้าเกิดว่าพื้นที่นั้นนะครับ มีสัญญาณซิมทูเยอะนะครับ อินเทอร์เน็ตก็จะเร็วนะครับ แต่ถ้าพื้นที่นั้นมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตของซิมทูน้อยนะครับ มันก็จะลดลงเหลือประมาณ สิบ เมกนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ สิบ เมกเนี่ยบอกได้เลยว่าเล่น YouTube ไม่กระตุกแน่นอน นะครับ ข้างในกล่องนะครับ มีเราเตอร์หนึ่งตัวนะครับ มีอะแดปเตอร์ นะครับของของเราเตอร์หนึ่งตัว แล้วก็มีอะแดปเตอร์ของ กล้องนะครับสองตัวนะครับ ในเรื่องของอ ความ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ผมยังจะเก็บใหม่นะครับ แต่อันนี้ก็คือทำให้ลูกค้าดูก่อนแบบแบบบ้านๆเลยนะครับ ไม่มีการเก็บไม่มีอะไรนะครับ พร้อมกับกล่องกันน้ำนะครับ ที่เอาไว้เก็บอุปกรณ์เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณสิบ สิบนิ้ว อ๋อไม่ใช่สิบ สิบ สิบนิ้วประมาณนี้ครับ ประมาณสิบนิ้วนะครับ ก็คือเก็บกล่องอุปกรณ์ แต่ถ้าถ้าในกรณีที่ลูกค้าได้ได้สินค้าไปนะครับ ก็คือต้องเอากล้องตัวนี้มาประกอบก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็แค่เอามาหมุนใส่ร่องมันนะครับ เมื่อหมุนใส่ร่องเสร็จแล้วปั๊บก็เสียบปลั๊ก นะครับ ระบบก็ทำงานอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับสำหรับในเรื่องของเซตนอนนา L สามเก้าเก้าแปด นะครับ ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะได้สินค้านี้ไปใช้นะครับอ๋อผมลืมบอกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อเซตนี้ไปนะครับ ลูกค้าจะมีอินเทอร์เน็ตใช้นะครับ เป็นอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับ แล้วแต่พื้นที่ที่นำไปใช้นะครับ ให้ใช้ฟรีหนึ่งเดือนนะครับ ให้ใช้แบบอินเทอร์เน็ตฟรีหนึ่งเดือนนะครับ แต่ถ้าหนึ่งเดือนหมดไปแล้วนะครับ ลูกค้าก็แค่เติมใส่ซิมอินเทอร์เน็ตที่ผมแถมเข้าไปนะครับ อยู่ในเซตนี้ผมก็จะมีในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ ในเรื่องของคู่มืออะไรทุกอย่างผมจะเตรียมไว้ให้หมดนะครับ ก็สามารถเติมโทรศัพท์เข้าไปแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปจะนำไปใช้ประโยชน์แบบไหนนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะถอดออกจากตัวกล่องนี้ได้นะครับ แล้วเอาไปติดตั้งไว้ที่อื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ท่านไหนสนใจก็ทัก inbox เข้ามานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ